สวัสดีครับ วันนี้มาชมพญานาคเกี้ยวนะครับ รุ่นโคตรเศรษฐี รุ่นนี้มีไว้ไม่จนนะครับ ของพระอาจารย์สุริยันโฆสปัญโญนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมกล่องเขียวกันก่อนนะครับ กล่องเขียวเนี่ย ภายในจะบรรจุอ่า พญานาคเกี้ยวเนื้อ ทองเหลืองนะครับ จำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ยเนื้อทองเหลืองเนี่ย จำนวนการสร้าง หนึ่งหมื่น องค์นะครับ จะ run number ด้วยเลเซอร์นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดนะครับ ไว้ที่ด้านล่างของ องค์พญานาคนะฮะ เข้าพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยสามวาระนะครับ วาระที่หนึ่งเมื่อวันที่สองเดือนเก้าปีหกสี่นะครับ เป็นพิธีบวงสรวงหล่อนำฤกษ์พญานาคเกี้ยวนะฮะ และวาระที่สองเนี่ยวันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดอ่าปีหกสี่นะฮะ เป็นอธิษฐานจิตในคืนวันเพ็ญนะฮะ ในคืนจันทร์เพ็ญนะฮะ วาระที่สามเนี่ย อธิษฐานจิตแล้วก็รับวัตถุมงคล วันที่สามเดือนหนึ่งปีของสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ อ่าอันนี้ถ้าที่เห็นถ้าที่เห็นเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงจะมาในกล่องสีแดงนะครับ รายนามพระ เกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกในวันที่สามมกราคมปีหกห้านะฮะก็ท่านแรกก็หลวงหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับนครสวรรค์ ท่านที่สองเนี่ยหลวงปู่หนูอินวัดป่าพุทธมงคลนะครับ แล้วก็ ท่านที่สามเนี่ย หลวงปู่ขำวัดหนองแดงนะครับท่านที่สี่เนี่ย ก็หลวงปู่เฉย วัดสะเกตขอนแก่นนะครับและท่านที่ห้าก็พระอาจารย์สุริยัน โฆสปัญโญครับ เนื้อทองแดงเนี่ยจำนวนการจัดสร้างก็ หนึ่งหมื่น องค์เช่นกันนะฮะต่อโค้ดและ run number ทุกองค์เช่นกันนะครับ นี่ ต่อโค้ดจะเป็นต่อด้านล่างนะครับ อ่า run number จะเป็น run number เลเซอร์นะฮะ ก็จะมีความเชื่อว่านาคเกี้ยวเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องความรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ของพญานาคนะครับ อ่าเดี๋ยวเทียบให้ชมชัดๆนะครับระหว่างเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ นี่ ก็สวยงามครับเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งนะฮะ อ่า เดี๋ยวมาพบกันใน อี พี ต่อต่อไปนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ